หมอเหมียวคะ ยาจีนมีสเตียรอยด์จริงไหมคะ
ขออธิบายแบบนี้นะคะ ยาจีนนะคะ ด้วยตัวธรรมชาติของยาจีนบางชนิด อาจจะมีสเตียรอยด์ตามธรรมชาติ ซึ่งเป็นปริมาณที่น้อยนะคะ แล้วเราก็ต้องเข้ามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ ว่าในร่างกายของมนุษย์ทั่วไปนะคะก็จะมีสเตียรอยด์ตามธรรมชาติ เพราะว่าสเตียรอยด์คือหนึ่งในฮอร์โมนปกติของร่างกายค่ะ แต่ว่าสเตียรอยด์ตามธรรมชาติที่อยู่ในยาจีนเนี่ยจะไม่ได้ส่งผลมากเท่ากับยาสเตียรอยด์นะคะ แต่ว่าคนไข้อาจจะมีภาพจำจากอดีตว่ายาลูกกลอนหรือว่า จะใช้คำว่า คนที่เขาขายยาตามบ้านเคาะประตูตามบ้านเนี่ยแล้วเขาขายยาลูกกลอนเขาอาจจะผสมสเตียรอยด์เข้าไปในยาลูกกลอนนั้น เพราะว่าสเตียรอยด์เนี่ยออกฤทธิ์เร็ว มีฤทธิ์ในการช่วยลดการอักเสบทำให้อาการที่มีการอักเสบเนี่ยดีขึ้นได้เร็วนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นยาจีนในปัจจุบันที่รักษากันตามคลินิกนะคะ จะไม่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์นะคะ แต่ว่าในตัวของยาจีนเนี่ยก็จะมีปริมาณเล็กน้อยตามธรรมชาติได้ อันนี้ไม่งงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าให้ตอบคำถามว่ายาจีนผสมสเตียรอยด์ไหม ก็คือไม่ผสมสเตียรอยด์นะคะ